สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะออกมาพูดในฐานะคนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็แล้วกันเนาะซึ่งมีอินฟูคนดังได้ดึงคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยอยู่เข้าไปอยู่ในวงดราม่าที่ตัวเองกำลังมีดราม่าอยู่กับคนที่เคยใกล้ชิดซึ่งตอนนี้คนนั้นอยู่ต่างประเทศแล้วการที่อยากจะ อยากจะไฟอยากจะฟาดกันเนี่ยไม่ควรจะดึงคนไทยที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเข้าไปอยู่ในวงดราม่าหรือไม่ เพราะว่าจากที่ได้ดูคลิปนะคะ ในทำนองเหมือนกับ ในเชิงบูลลี่ไกลๆหรือเปล่าที่เป็นการตั้งคำถามว่าอย่างคนไทยที่ก็อยู่ต่างประเทศอ่ะคือเขาขายอะไรกันนะแล้วก็มีการยกตัวอย่างตัวเองขายนู่นนี่นั่นอ่ะแล้วคนไทยที่อยู่ต่างประเทศอ่ะเขาขายอะไร ซึ่งมัน เจตนามันออกมาในแนว บูลลี่ถูกไหมคะอยากจะอยากจะสื่อถึงว่าคนไทยอยู่ต่างประเทศแล้วอาจจะไปขายที่นาผืนน้อยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะแต่ภาพมันออกมาแบบนั้นแล้วก็หลายๆคนก็เข้าใจไปแบบนั้นซึ่งคนที่อยู่ต่างประเทศอะทั่วโลกอะเยอะมากนะคนไทยอะอยู่ต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดี แต่ละคนเหตุผลของการไปอยู่ต่างประเทศมันก็ต่างเหตุผลกันไป อย่างฟ้าเนี่ยนะคะฟ้าก็แต่งงานมีครอบครัวมาอยู่ต่างประเทศแล้วก็อีกหลายๆคนเลยคนไทยที่อยู่ต่างประเทศแล้วแต่งงานถูกไหมคะไปมีครอบครัว แล้วก็มีนักเรียนคนไปเรียนอยู่ที่ต่างประเทศก็เยอะมากหรือทำงาน ไปทำงานต่างประเทศทั่วโลกนี่ก็เพียบเลยเห็นไหมคะว่าคนไทยไปอยู่ต่างประเทศนี่เยอะแยะมากมายกับการที่จะรวบตึงทุกๆอย่างให้มาอยู่ในประเด็นที่กำลังเป็นดราม่าเพื่อที่จะฟาด คนคนนั้นน่ะซึ่งก็อยู่ต่างประเทศอ่ะ ในมุมมองของฟ้าอินฟูคนนี้ควรจะเลือกเป็นพี่สาวคนนั้นเออพี่คนเคยสนิทพี่คนนั้นน่ะ ซึ่งเรื่องเนี้ยคนไทยคนไทยเอ่อที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกอ่ะเขาไม่ได้มีส่วนได้เสียตรงนั้นเลย หลายๆคนก็ติดตามอินฟูคนนี้นะไม่ว่าจะไปในเรื่องการอุดหนุนเรื่องซื้อของก็ดีหรือด้วยความที่เขา มาอยู่ในแวดวงของ กลุ่มของศิลปินที่ เอฟ ซี หลายๆคนชื่นชอบและที่ผ่านมาก็โดน เอฟ ซี ของเอ่อทางด้านหมอลำสาวฟาดไปใช่ไหมคะในเรื่องอะไรหลายๆอย่างแหละที่มันเป็นประเด็นตอนเนี้ย เอฟ ซี ของทางด้านอีกฝั่งหนึ่งก็เข้าไปปกป้องกันเยอะแยะเลยแต่พอเจอเรื่องนี้เข้าจากที่ดูในคอมเมนต์นะหลายๆคนที่นำเรื่องนี้ไปพูดถึงไปลงเนี่ย เอฟ ซี หลายๆคนถอยแล้วก็มีความรู้สึก ไม่โอเค หลายๆคนเอ่อเปลี่ยนความรู้สึกเลยจากที่เคยชื่นชอบกลับกลายเป็นแบบไม่ไม่ชอบเลยกับการที่ออกมาทำพฤติกรรมแบบนี้ออกมาพูดแบบนี้ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดึงคนอื่นเข้าไปอยู่ในวงดราม่าแล้วมันเป็นการมันเป็นการเอ่อออกแนวดูถูกออกแนวบูลลี่ไงหลายๆคนน่ะต่อให้เขาไปอยู่ต่างประเทศเขาจะขายอย่างที่อินฟูคนนี้พูดอะแต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวของเขาเลยคนที่เขาไปอยู่ต่างประเทศแล้วเขาไปขายมันก็คือชีวิตของเขามันก็คือสิ่งที่ความจำเป็นของเขาเขาก็ไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนให้กับอินฟูคนนี้เลยถูกไหมคะ ทุกคนน่ะมีศักดิ์ศรีเหมือนกันแหละไม่ใช่ว่าคนที่อยู่ประเทศไทยคุณจะมีศักดิ์ศรีมากกว่าคนที่อยู่ต่างประเทศหรือคนที่อยู่ต่างประเทศจะมีศักดิ์ศรีน้อยกว่าหรือคุณชีวิตคุณดีขึ้นกว่าแล้วหลายๆคนที่เขายังสู้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเขาจะมีคุณค่าชีวิตน้อยกว่าคุณก็ไม่ใช่ ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองมีคุณค่าชีวิตกันทุกคนมีหนึ่งชีวิต ทุกคนรักชีวิตของตัวเองกันหมดแม้แต่น้องอินฟูคนนี้ก็เหมือนกัน ดังนั้นการที่จะ ฟาดใครก็แล้วแต่ก็ควรที่จะฟาดคนที่กำลังเป็นประเด็นเหมือนกับเวลาเราทะเลาะวิวาทกันอะแล้วเราหยิบไม้มาเนี่ยหยิบไม้หน้าสามมาแล้วฟาดไปหมดคนที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยมันก็ไม่ใช่ถูกไหม คุณมีประเด็นอยู่กับใครถ้าคุณอยากจะอยากจะทะเลาะกันก็ตรงดิ่งไปทะเลาะกับโจทย์ของคุณเลยแต่การที่ดึงคนอื่นที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาโดยการอาจจะสนุกปากในการที่พูดหรืออ่าในอารมณ์ตอนนั้นพูดแล้วมันมีความรู้สึกสะใจหรือไม่แต่พอยิ่งเราดังมากเท่าไหร่เป็นคนที่มีชื่อเสียงมากเท่าไหร่พอพูดออกสื่อแล้วอ่ะมันก็จะกระทบกับวงกว้างมากๆทีนี้ถ้าพอมันออกไปแบบนี้แล้วอ่ะได้ออกมารับผิดชอบต่อสังคมหรือยังออกมาขอโทษออกมาชี้แจงอะไรหรือยังแต่ความรู้สึกของคนที่เขาเสียไปแล้วอ่ะมันก็ไม่สามารถเรียกกลับมาอ่าทุกคนหรอก หลายๆคนก็ติดตามเขาสนับสนุนอยู่อ่ะก็ไม่สามารถเรียกความรู้สึกกลับมาได้หมดทุกคนแต่อย่างน้อยอ่ะถ้าออกมารับผิดชอบอะไรบ้างบางทีมันก็อาจจะแบบ อย่างน้อยๆอ่ะคือเรารู้ผิดชอบชั่วดีไงว่าเออเราอาจจะแบบทำลงไปแล้วแบบอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่สนุกไปตอนนั้นหรืออารมณ์มันพาไปก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยๆอ่ะการรับผิดชอบต่อสังคมนิดนึงต่อความรู้สึกของคนไทยที่อยู่ต่างประเทศอ่ะ เหมือนฟ้าอยู่ที่นี่นะ ฟ้าก็เห็นคนไทยเยอะแยะมากมายเลย ทั้งชีวิตที่สุขสบาย แล้วก็สู้ชีวิต ทำงานกันหลากหลายมากๆนะ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะ ไม่ว่าจะทำ เอ่อ งานโรงงาน ทำงานนวด ทำพนักงาน เอ่อ ทำความสะอาด ทำ เอ่อ บ้านพักคนชรา และอีกเยอะแยะมากมาย มาเรียนหนังสือกัน หลายๆคนมาเรียนหนังสือ แน่นอนว่าอย่างอยู่ในโซนยุโรปหรืออะไร มันมีค่าเลี้ยงดูนู่นนี่นั่นอะของเมือง แต่ เขาก็ต้องสู้ชีวิตอยู่ดีอะ เพราะว่าเงินในส่วนนั้นมันก็ไม่ได้มากมาย ไหนจะ เอ่อ ทุกคนที่อยู่รอบตัวก็เป็นคนต่างชาติกันหมด เรามาอยู่ในส่วนตรงนั้นน่ะ คนไทยหลายๆคนเขาก็จุนเจือ เขาก็ช่วยเหลือกันนะ บางคนนะ อยู่ห้องแบบเล็กๆมากๆก็มีนะ ชีวิตเขาก็ไม่ได้สุขสบาย แต่เขาก็ทำงานเพื่อให้ได้มีเงินแล้วก็ส่งเสียครอบครัวไป อย่างคนที่เขาไปเขาจะขายอะไรเงี้ย อย่างอยู่ต่างประเทศเขาเสียภาษีนะ เอาอย่างโซนยุโรปที่ฟ้าอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่าอย่าง อย่างน้องอินฟูคนเนี้ยที่บอกว่าคนไทยไปอยู่ต่างประเทศเขาไปทำอะไรก็ไปขายอ่ะ อย่างการขาย อ่า อย่างขายที่นาผืนน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ อย่างในโซนยุโรปเนี่ย เขาจะต้อง เอ่อ ทำ ต้องเสียภาษีด้วยนะ เขาทำถูกต้องเสียภาษีก็คือเหมือนกับการที่ทำงานทั่วไปนี่แหละ ในการที่ อ่า พลเมืองทุกคนเวลามีรายได้ก็มีหน้าที่ในการเสียภาษี ดังนั้นเขาก็จดในเรื่องเสียภาษีถูกต้องทำงานถูกต้องขายถูกต้องเลย นอกจากพวกที่ลักลอบไปขาย ทีเนี้ยแต่ทุกคนน่ะ มีคุณค่ามีศักดิ์ศรีเหมือนกันหมดเลย ดังนั้นอย่า อย่าเอาชีวิตของตัวเองที่ ที่มันดีเป็นชีวิตความเป็นอยู่ที่มันอาจจะดีกว่าหลายๆคนไปวัดค่าหรือว่าตีค่าคนที่เขาอาจจะลำบากมากกว่าเรา หรือจริงๆแล้วน้องก็ไม่ได้รู้จักคนไทยในต่างประเทศ ไม่ได้รู้ว่าชีวิตความเป็นอยู่เขาเป็นยังไง ก็ไม่ควรจะรวบตึงในการที่เอามาฟาด เอามาดูถูก เอามาบูลลี่เนาะ มันเสียความรู้สึกจริงๆอะ